Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแต่งประโยคโดยที่เราต้องสังเกตดีๆนะว่า verb นั้นนะตามด้วย Dativ หรือว่า Akkusativ มาเริ่มกันที่ข้อ 3 นะคะ ประโยคแรกโจทย์เขาให้มาคำว่า Kind helfen แล้วก็ Mann ถ้าดูตามรูปเนี่ยเด็กกำลังช่วยผู้ชายอยู่นะคะประธานก็จะเป็น
ประ
das Kind das Kind เป็นเอกพจน์นะคะ เพราะฉะนั้น verb จะผันจาก helfen เป็น hilft โดยที่ verb คำว่า helfen เนี่ยจะตามด้วย Dativ เสมอนะคะ โจทย์ข้อนี้ก็เลยจะได้ว่า das Kind hilft dem Mann แค่นี้เลยไม่ยากเนาะ ต่อมานะคะกลับมาย้อนดูที่ข้อ 2 เขาให้คำว่า Mann verb คือ gratulieren แล้วก็ Frau ผู้ชายคนนี้นะคะ ยินดีกับผู้หญิงคนนี้ที่เรียนจบ ส่วนข้อนี้นะคะก็จะได้ว่า der Mann gratuliert ผันตามประธานเอกพจน์เนาะ die Frau เปลี่ยนเป็น Dativ จะเป็น der Frau ค่ะ ต้องเป็น gratuliert ลงท้ายด้วย t นะคะ อันนี้พิมพ์ผิดนิดนึง แล้วก็ verb gratulieren เนี่ยจะตามด้วย Dativ เสมอจำไว้เลย ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ เขาให้คำว่า Kinder มา ให้ verb คำว่า zuhören ที่แปลว่าฟัง แล้วก็ Oma เด็กๆเนี่ยตั้งใจฟัง Oma อยู่เนาะ ก็จะได้ว่า die Kinder hören der Oma zu อย่าลืมเอา zu ไปไว้ท้ายสุดเนาะ เพราะเป็น trennbare verb zuhören ก็ตามด้วย
และ
Dativ เลยผันเป็น der Oma ค่ะ ใครสนใจเรียนภาษาเยอรมันหรือหนังสือสรุปแกรมมาก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ มีทดลองเรียนฟรีทดลองอ่านฟรีด้วยนะ